สวัสดีค่ะมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะวันนี้เรามีเมนูแซ่บจี๊ดจ๊าดมาฝากกันวันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำปลาหมึกนึ่งมะนาวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็มี ในส่วนของผักรองนะคะเราใช้เป็นกะหล่ำปีหั่นฝอยค่ะ ผักโรยวันนี้เราใช้เป็นต้นหอมค่ะ ผักชี พริกขี้หนูสวนเม็ดเล็ก พริกจินดาสีแดง กระเทียมรากผักชี ผงปรุงรส น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ มะนาว ก็เป็นกระเทียมจีนนะคะซอยเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ค่ะ มะนาวซอยเป็นชิ้นบางๆเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไว้โรยหน้านะคะปลาหมึก น้ำต้มสุก ที่ขาดไม่ได้เลยวันนี้เราใช้เป็นปลาหมึกกล้วยวันนี้เราใช้500กรัมตอนที่เราซื้อมาเนี่ยเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะเข้าด้วยเกลือป่นและน้ำส้มสายชูเอากระดองที่แข็งๆออกนะแล้วในส่วนของตาก็เอาตาที่แข็งๆตรงนี้ออกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเราก็บั้งให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะไม่ให้ขาดเพราะเดี๋ยวตอนไปนึ่งเนี่ยปลาหมึกเราจะได้น่าทานแล้วเวลาทานก็จะได้ทานง่ายด้วยค่ะก็ฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ กะหล่ำปีที่เราหั่นฝอยไว้นะคะเดี๋ยวเราจะเอา ปูไว้ข้างล่างค่ะ ปลาหมึกค่ะเราปลาหมึกวางข้างบนเลย ปลาหมึกเขาจะสุกเร็วอยู่แล้วนะคะ จัดเตรียมแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมนึ่งกันเลยค่ะเดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ นำปลาหมึกที่เราเตรียมไว้ลงไปนึ่งเลยค่ะเราจะนึ่งนะคะประมาณ 3-5 นาทีนะคะปิดฝาเลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะเรามาเตรียมทำน้ำจิ้มกันค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มนะคะวันนี้เราใช้วิธีการปั่นนะคะก็พริกจินดาสีแดงเผ็ดตามชอบเลยค่ะ กระเทียมรากผักชี น้ำต้มสุกค่ะ ผงปรุงรส น้ำปลาวันนี้น้ำปลาเราเตรียมไว้5ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บไปครึ่งช้อนโต๊ะก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่มะนาวข้างนอกค่ะ โอเคใช้ได้แล้วค่ะเราปั่นแค่เท่านี้พอค่ะเพราะถ้าเราปั่นละเอียดมากไปเนี่ยเดี๋ยวตอนที่เอาไปราดที่ตัวปลาหมึกอ่ะรสชาติจะเผ็ดเกินไปค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาบีบมะนาวแล้วก็ชิมรสชาติกันข้างนอกเลย มะนาวเราเตรียมไว้1ลูกนะคะเราบีบเลย เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันก่อนเลยค่ะ รสชาติน้ำจิ้มซีฟู้ดที่จะนำไปราดที่ปลาหมึกนะคะก็จะมีรสชาติเผ็ดเล็กน้อยเปรี้ยวเค็มหวานนะคะเพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยนะคะในวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ทำเผ็ดมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่พริกขี้หนูสวนโรยหน้าด้วยนะคะ เมื่อได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะคะเดี๋ยวเราพักไว้รอให้ปลาหมึกสุกก่อนค่ะตอนนี้เราก็นึ่งปลาหมึกมาได้ครบ5นาทีแล้วนะคะปลาหมึกเราสุกใช้ได้แล้วค่ะ เราเทน้ำออกนิดนึงนะคะ ต้นหอมกับผักชีค่ะโรยหน้าเพื่อความสวยงามนิดนึงค่ะ เมื่อกี้น้ำที่เรานึ่งปลาหมึกไว้นะคะเราเอาไว้ราด ในส่วนของน้ำจิ้มค่ะ ราดลงไปเลยค่ะ เมนูนี้จี๊ดจ๊าดมากเลยค่ะ มะนาวค่ะ มะนาว เว้นนิดนึง พริกขี้หนูสวนค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะให้ดูมีสีสัน สุดท้ายค่ะกระเทียมจีนซอย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะปลาหมึกนึ่งมะนาวก็เป็นอีกหนึ่งเมนูแซ่บๆที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามใน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ